โจรปล้นร้านสะดวกซื้อ โจรปล้นร้านอาหาร นับเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแล้ว แต่กรณีล่าสุด โจรดักตีคนพิการ เชิดเงิน และลอตเตอรี่ไป นับเป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยอย่างที่สุด
แหมคุณผู้ชมครับโจรก็คือโจรจริงๆครับดักปล้นคนที่มีอาการครบสามสิบสองนี่ก็แย่แล้วนะครับนี่มีปล้นคนพิการอีกครับวันนี้เราคุยกับพี่วินัยภูลสวัสดิ์นะครับผู้เสียหายขายลอตเตอรี่ครับโจรปล้นไปรวมมูลค่าเนี่ยกว่า สามหมื่น บาทนะครับพี่วินัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
โอ้นี่
อืม
อืม
อาการของพี่วินัยคือขาลีบ
ครับผม
นี่อันนี้เดี๋ยวให้ภาพดูนิดนึง
มันเป็นโปลิโอ
ค่ะเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ไหมคะพี่วินัย
โปลิโอเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อืมพี่เป็นตั้งแต่กำเนิดเนี่ยแล้วเป็นหนักแค่ไหนครับข้างซ้ายข้างขวายังไงบ้างครับ
ก็อืมเป็นโปลิโอมันก็ลีบลงทั้งสองขา
ค่ะ
อืม
ครับผม ก็ต้องใช้เหล็กช่วยกับไม้ค้ำยัน
อืม
ก็ถึงจะเดินทางได้
อืม
ค่ะเวลาเดินไปไหนอย่างวันนี้ก็เอาไม้เท้ามาด้วย
อืม
เออใช่
ใช
นะคะ
ต้องใช้ไม้เท้า
่
แต่ว่าเจ้าโจรเนี่ยก็คือรู้แหละเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่หยุดทำพฤติกรรมที่ต้องเรียกว่าเลวทรามได้เลยนะคะ
อืม
อยากให้พี่วินัยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่ากำลังจะไปไหนอย่างไรคะพี่
อ๋อเช้าวันนั้นผมก็ออกขายของธรรมดานั่นนะครับแต่ว่าวันนั้นผมออกเช้าไปนิดนึงเพราะว่าผมต้องเอาลอตเตอรี่ที่ลูกค้าเขาสั่งเนี่ยไปให้เขาให้ทันก่อนแปดโมง
ค่ะ ค่ะ
อืม
พอดีมันไกลผมผมก็จะต้องเอามาให้พี่เขา มันเป็นเลขชุดที่พี่เขาสั่งไว้
ค่ะ
ก็เลย <laughs> ออกเช้าไปหน่อยเลย
อืม
อืม
พลาดโดนเขารังแกเอาอะครับ
อืมตอนนั้น
เช้าประมาณกี่โมงคะ
กี่โมงครับ
ตีห้าสิบนาทีอะครับ
โอ้ เช้ามืดเลย
ประมาณตีห้าสิบนาที
ก็ผมผมอยู่ไกลอะครับอยู่ถึงปทุมกว่าจะมาถึงองค์การเภสัชอย่างเงี้ยมันมัน
ค่ะ
อืม
มันรถมันติดนะฮะ
อื
ก็ถ้ามาเช้าเราก็จะมีโอกาสเจอพี่เขาก็จะได้เอาลอตเตอรี่ที่เขาสั่งให้เขาได้
ม อืมคือเล่าให้ฟังนิดนึงเหตุการณ์ที่
ค่ะ
จ้ะ
เกิดขึ้นในวันที่สิบห้า สิบห้ามกราคมวันที่สิบหกวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นวันที่คึกคักหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
บรรยากาศการค้าขายลอตเตอรี่พี่ก็เลยต้องลุกขึ้นมาเช้าหน่อย
ค่ะ
ครับ
ขยันทำงานนิดนึง
ประมาณนั้น
เอออ่าแล้วตีห้าตื่นมาเนี่ยไปเจออะไรยังไงเข้าตอนกี่โมงครับ
ก็ ผมก็ออกออกบ้านแต่วันนั้นมันออกเช้าไปนิดนะนะมันก็ตรงถนนมันจะเงียบอ่ะมันมองไม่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 ผมดูแล้วมันไม่ไม่มีไม่มีแบบอันตรายนะเพราะผมเคยออกประจำหน้า
ครับ อืม
ค่ะ
บ้านตัวเองซะด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
ออกมาได้สักระยะไม่ไม่ถึงร้อยเมตรแล้วมั้ง
โจรมันเข้ามายังไงมั่ง
เขาเขาก็ เขาเข้ามาข้างหลังนะผมไม่ทราบจริงๆอะ
ค่ะ
ครับ
ปอกเขาให้เนี่ยผม <laughs> ผมไม่รู้ตัวเลยอะไม่รู้
ปอกนี่คือตีเรา
อืม
ทราบผมก็เลยไม่ทราบว่าเขาใช้อะไรตีแต่ผมมีความรู้สึกมันมันวูบไปเลยอ่ะมันมัน
เหรอะคะ อืม
อืม
แบบมันดาวขึ้นแล้วมั้ง
ค่ะ ตีบริเวณไหนคะพี่
หลังหลังท้ายทอยนะครับ
อืมตอนนั้นพี่กำลังเดินอยู่อะครับ
อืม
ใช่อะจังหวะมันก็ถือไม้ธรรมดาแล้วไม้
อืม
ค่ะ
ยันธรรมดาเนี่ยนะครับ
โอ้
คือโจรกี่คนเราก็ไม่รู้เลยเพราะเราไม่เห็นเลย
จ้ะมัน เขาเข้าข้างหลังเราไม่มีโอกาส
อืม
ค่ะ
ไม่มีโอกาสเห็นนะ
พอพอทราบไหมครับว่ามีกี่คนนะครับ
มันไม่ทราบจริงๆ
อืม
ไม่ทราบจริงๆเนาะ
เลยครับเพราะว่าผมรู้ตัวอีกทีเนี่ยผมรู้ว่าโอ้ยสงสัยโดนแน่แล้ว
ค่ะ
คือมันมารู้อีกทีเนี่ย
อืม
มัน มันทั้งเจ็บมันเจ็บไปทั้งตัวครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าอาจจะโดนมากกว่าท้ายทอยหรือเปล่า
อืม
ก็คงประมาณนั้น
ก็ไม่รู้นะคะเจ็บตรงไหนบ้างคะพี่ นอกจากตรงข้างหลัง
ก็มีตะบะหลัง
วาย
แล้วก็ <laughs> ตรงหน้าที่สงสัยจงจะกระแทกพื้น
อืม
ค่ะ
ตอนที่เขารังแกแรกๆ
อ๋อ ๆ ทั้งที่จริง
อืม
ๆ ตีท้ายทอยเราอย่างเดียว แล้วก็คือล้มไปแล้วไม่รู้สติแล้ว
<laughs> ผมก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วครับ
นะคะแล้วตอนที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย
อืมใช่
เราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ มีคนมารุมล้อมไหมคะ?
ไม่อะตอนตอนที่ผมรู้สึกตัวแรกๆเนี่ย ผมรู้สึกปวดระบมอะผมผมก็พยายามร้องเรียกหาคนช่วยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ด้วยความที่มันมันคงยังมืดอยู่อะ
ครับ
อืม
ก็เรียกนานเหมือนกันเพราะมันไม่มี
ค่ะ
อืม
คนเดินเลยผ่านตรงตรงซอยหน้าหน้าที่ผมโดนเขารังแก
อืม ค่ะ
อืมคุณผู้ชมผมเล่าเพิ่มนิดนึงคือพี่วินัยเนี่ยคือในรายการเราไม่ได้เอาไม้ค้ำยันมาแต่ปกติคือจะใช้ไม้
อืม ๆ
ครับ
ช่วยเดินด้วยนะคือเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นคนที่อาการไม่ปกติอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
คือเจ้าโจรมันมันต้องรู้อยู่แล้วหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะสงสัยเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเป็นคนปกติแต่ว่าไม่
อืม
คือมันด้วยท่าเดินเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ก็เกิดเหตุจนได้
ค่ะ
ครับ
อืมจังหวะที่โดนตีเนี่ยเรารู้ตัวเลยหรือเปล่าว่าโดนปล้นแน่ๆครับ
พอรู้สึกตัวนะ
อืม
ผมก็บอกตัวเองว่า
อืม ค่ะ
กูโดนแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่ามันเจ็บทั้งตัวอย่างนั้นแล้วก็ มันรู้ตัวโดยสัญชาตญาณนะครับว่าถ้าจริงๆแล้วผมคงไม่ต้องไปไม่เจ็บอ่ะเพราะผมเดิน
ค่ะ อืม
อืม
ของผมทุกวันอยู่แล้วไงเดิน
ค่ะ
ครับ
ออกขายของธรรมดาปกติ
อืม
แล้วถ้าโดนทำร้ายแบบนี้เนี่ยมีเรื่องเดียวเลยคือโดนปล้นเพราะว่าพี่ไม่ได้มีศัตรูอะไรที่ไหน
<laughs> แต่ครับผมไม่มีผมมีแต่เพื่อน
ค่ะ
มีแต่เพื่อนจริงๆ
อืม
อืม เพราะพี่วินัยเนี่ยคือตอนที่เราสัมภาษณ์กันนอกรอบนี่คืออารมณ์ดียิ้มตลอดนะ
ไม่ไม่
อืม
คะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ในใจก็เศร้านะพอเจอปัญหามากมายไหนต้องใช้หนี้ค่าลอตเตอรี่แล้วเงินที่โดนขโมยไปอีกนะคะ
ครับ
คิดว่าโจรเนี่ยมันน่าจะเป็นคนคุ้นเคยคนที่เห็นเห็นกันอยู่ไหมคะพี่ในความรู้สึกเราตอนนี้
<laughs> ตรงตรงเนี้ยผมผมมีความรู้สึก
อืม
<laughs> ผมไม่ไม่ทราบจริงๆอะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าจะพยายาม
ค่ะ
จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับถ้าสังเกตจากที่เขาไป
อืม
เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดตรงหน้าโครงการหมู่บ้านตรงบริเวณที่ผมโดน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถนนทั้งเส้นที่อยู่หน้าโครงการก็คือตั้งแต่แยกสันติสุขไปจนถึงสามโคกดูเส้นทางของรถที่ทำร้ายผมและเป็นรถต้องสงสัย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้กำกับเขามาบอกที่บ้านเมื่อวาน
ค่ะ
ว่าสบายใจได้ผมจะทำให้ดีที่สุดผมจะเอา
อืม
อืม
เงินคืนคุณให้ได้แต่ผมไม่รู้จะ
ค่ะ
อืม
ได้หรือเปล่านะ
ฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
อืมก็ตั้งความหวังอยู่ทั้งหมด
จ้ะ
สองหมื่นแปดพัน บาท
ครับผม
เงินสด สองหมื่น
จ้ะ
บาท
แล้วก็เลขชุดลอตเตอรี่นั่นก็เกือบหมื่นแล้ว
อืม อ
ของลูกค้า
ืม
อืม
เขาด้วยอะสิไม่ไม่ใช่ของผมผมตั้งใจจะให้เขาถูกรางวัลเหมือนที่เขาเคยถูกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
นะ
เขาเคยถูกรางวัลผมก็เลยเอาไปให้เขา
ค่ะ
อืมสองหมื่นแปดพันบาทเนี่ย
ความปรารถนาดีของเรา
จ้ะ
ตอนจังหวะแรกสุดที่พี่วินัยรู้ว่าไปแล้วเนี่ย
อืม
โจรมันเอาไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
ครับ เสียใจมาก
ค่ะ
อืม
เสียใจจริง
อืม
อืม
ๆไม่ ไม่น่าทำผมอะ
เนาะ
ค่ะ
ครับผมไม่น่า
คิดไหมว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นกับเราได้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยังไง
เป็นเพราะว่าผมคงออกมาจังหวะที่เขา เขา เขามา เขามาซุ่มอยู่หรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบ แต่มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่ารังแกผมนะ
ค่ะ
อืม
<chuckles> ไม่น่ารังแกผม เพราะว่าผมไม่มีทางสู้อยู่แล้ว
อืม
เราก็ไม่มีทางสู้อยู่แล้ว
จ้ะ
ดูเจ้าโจรจะรู้เลยนะว่าพี่วินัยเนี่ยมีเงินติดตัว มีลอตเตอรี่ที่เป็นสมบัติติดตัวมาด้วย
ครับ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องของการขายลอตเตอรี่พี่ขายมานานเท่าไหร่ละคะ
อืม ผมก็ขายมาได้ถึง ยี่สิบ ปีแล้วล่ะครับ
โอ้ นานมากแล้วนะคะ
อืมตั้งแต่เรียนจบแล้วก็ได้โควตาบ้าง
ค่ะ
ขอเขาซื้อเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันคุ้นเคยมันช่วยเหลือตัวเองได้ง่ายดี
ค่ะ อืมค่ะยี่สิบ
อืม
ปีที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์เหมือนโดนขโมยเล็กขโมยน้อยบ้างไหมคะ
อืม
อืม มี
มีเหรอคะโอ้นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
ยังไงบ้างคะพี่
แต่เขาไม่รังแกไม่ทำร้ายผมอะก็ถ้าได้ของแล้วก็แล้วกันไป
ค่ะ เหมือนหยิบลอตเตอรี่ไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ล้วงเอาเฉยๆอย่างเงี้ยแหละพี่เอ้ย
โอ้โห นิสัยแย่มาก
อืม
แต่ก็ยังไม่ทำร้าย
จ้ะ ล้วงเอาเฉยๆ
อืม
ค่ะ
ล้วงเราแบบเขาไม่ทำร้ายมัน มันก็เราก็ไม่ได้เสียใจอะไร
ค่ะ
นี่นี่พยายามมองในแง่ดีแล้วนะ
ครับไม่ได้เสียใจอะไร
อืม
เพราะว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก
ใน
เดี๋ยวเรามีกำลังเราหาเอาใหม่
อืมในใจพี่เคยคิดอยากจะบอกเขาไหมว่าแหมหัวอกคนพิการเนี่ย
อืม
คือผมรู้ว่าพี่ในยนิสัยดีไม่ค่อยเรียกร้องอะไรหรอกแต่
อืม
อืม
พูดแทนเพื่อนพิการคนอื่นก็ได้ว่าเอ๊ะมันทำไมต้องมาปล้นมาเอาของของเราด้วยอะครับ
อืม มันมีความรู้สึกว่าถ้า ถ้าคุณคนที่เขารังแกผมอะนะ ถ้าความรู้สึกดีๆของผมอะ ผมอยากจะบอกเขาว่า <chuckles> อย่าไปรังแกคนพิการคนอื่นๆเลย สงสารเขา
ค่ะ
อืม
เขาไม่มีโอกาสเหมือนกับคุณหรอก คุณมีโอกาส คุณขาดี คุณทำอะไรก็ได้
ค่ะ
กับผมจะทำนะผมทำไม่ได้ ผมขายลอตเตอรี่ดีแล้ว อย่ารังแกเพื่อนแล้วกับผมอีกเลย
ค่ะ
อืม
ผมขอ
นี่เป็นงานสุจริตที่ผู้พิการทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ
อืม
อย่าไปเบียดเบียนอาชีพเขาอีกเลย
อืม
อ๋อ
อืมเห็นไหมครับ
ขอถามถึงครอบครัวบ้าง
ครับ <chuckles>
พี่วินัยมีครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ
มีครับผม
ค่ะ มีสมาชิกครอบครัวเป็นใครบ้างคะพี่
อืม อืม มีลูกสาว มีลูกชาย
ค่ะ
แล้วเมื่อสอง สองสามวันนี้เพิ่งจะได้หลานหนึ่งคน
อ๋อ
หนึ่ง
เพิ่งได้หลาน
ได้หนึ่ง
มีลูกสาว มีลูกชายแสดงก็ต้องมีภรรยาด้วย
มีครับ
<laughs> ลืมชื่อภรรยาไปเลยนะคะภรรยาก็ทำงานด้วยช่วยกันใช่ไหมคะพี่
อืม
ครับผม
ค่ะ ภรรยาทำงานอะไรนะคะ
รับจ้างซักรีดอยู่ที่บ้าน
ก็คือสองคนสามีภรรยาช่วยกัน
อืม อืม พยายามช่วยกันคือภรรยาเนี่ยรับจ้างซักรีดหาเงินก็พยายามดูแลเรื่องของค่าข้าว
อืม ค่ะ
ครับผม
ส่วนของพี่เนี่ยเห็นบอกว่าพยายามเก็บเงินไว้
ก็เด็ก นักเรียน
อืม
อืมส่งเข้าโรงเรียน
ส่งบ้านอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ให้ ให้เป็นทุนของตัวเอง
ค่ะ
อยากได้อะไรก็จะได้ซื้อมากินมาอยู่
อืมนะก็เป็นครอบครัวที่น่ารักครอบครัวหนึ่งเจอเหตุการณ์นี้ไปเนี่ยเมียปลอบใจเรายังไงบ้างคะพี่
อืม
<laughs> สู้
ค่ะ
อืม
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 ก็ต้องสู้อีกครับ
เขาพูดกับพี่ว่ายังไงครับ
ก็พี่อย่าไปเสียใจ
ครับ
จริงแล้วผมไม่ได้เสียใจผมน้อยใจเฉย
อืม
อืม
ๆไม่ได้เสียใจผมน้อยใจเฉย
ค่ะ
อืม ทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับเรา
แต่ผม ใช่ครับก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสู้ใหม่
อืม
อืม
อืม อืม
พูดถึงหนี้ที่เราต้องใช้ลอตเตอรี่โดนขโมยไปแปดสิบใบก็แปดพันละเงินสดอีกสองหมื่นตอนนี้ได้เริ่มใช้หนี้อะไรยังไงบ้างคะพี่
ครับผม ก็ได้แต่บอกเจ้าของตังเขาว่าให้โอกาสผมก่อนนะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผม ผมจะพยายามดูว่าผมจะ หยิบยืมใครมาคืนคุณได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขอโอกาสให้ผม เอาทุนก้อนใหม่เนี่ย
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ขายก่อนผมจะได้มีกำไรในการหมุนให้คนที่บ้านทานด้วยและทั้งตัวผมด้วย
ค่ะ
อืมเนี่ยนะครับ คือเรื่องของเงินเนี่ยก็มีคนสงสัยนะว่า เอ๊ะ ทำไมต้องพกเงินมากขนาดนี้ สองหมื่น บาทออกจากบ้าน แต่ว่าคือมันเป็นช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก
อืม
ซึ่งจะต้องพกเงินไปซื้อลอตเตอรี่มาขายต่อด้วย
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ วันนั้นพี่วินัย
ครับ
มันก็เป็น
ใช่
เป็นเรื่องของงานที่เราทำอยู่ตรงนั้นคือไม่ได้
ใช่มันเป็นจังหวะอะครับถ้าคนขายลอตเตอรี่จะทราบว่าช่วงสิบห้าสิบหกคือก่อนออกสักสองสามวันเนี่ยถ้าเรามีเลขเยอะ
อืม ครับ
อืม
เรามีแบบให้หน่วยเลือกหมวดให้เขาเยอะเราก็จะมีโอกาสขายได้เยอะ
อืม
อืม
เราก็จำเป็นต้องไปชิงซื้อแล้วก็ไปขายกับพี่ที่เขาเป็นลูกค้าประจ
อื
ค่ะ
ม
ำเขาจะชอบช่วยซื้อ
อ๋อ
อืม
ครับผม
แล้วเช้าวันที่สิบหกทุกคนหวังว่าจะถูกรางวัลด้วยนะ
กระซิบ ใช่
ใช่
เตรียมเงิน
จะอยู่
เอ๊ะ
ไปเผื่อลูกค้าเราถูก
จะอยู่ประมาณนั้น
อย่างแปดสิบ
เลย
ใบที่จะเอาไปให้นี่ที่ไหนนะครับ
องค์การเภสัชนะครับ
องค์การเภสัชคือกระซิบนิดนึง
อืม
องค์การเภสัชเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ ทำไม
ค่ะ
จ้ะ
รู้ไหม เคยมีคนซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ อ
คนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
๋อ ซื้อจากพี่วินัยแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ใช่ เออเขาก็เลยซื้อประจำ
เออ
เขา
ค่ะ
ถูกเลขชุดไงเขา
ค่ะ
อืม
เขาก็เขาชอบอ่ะแล้ว
อืม
อืม
พี่เขาก็ใจดีทุกคนเข้าไปพี่เขา
ค่ะ
อืม
ก็พอเห็นเขาก็ช่วยซื้อ
เป็นผมผมก็อยากซื้อพี่
ค่ะ เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเขาก็ช่วย
ผมรู้จักพี่ผมยังอยากซื้อของ
ใช่ไหมคะ
ซื้อ
พี่เลย อืมเนี่ยครับพี่วินัย
อืม
อ้าว สุดท้ายนี้ก็กำลังใจยังมีอยู่นะพี่
ครับ
อืม ก็อวยพรขอให้หลังจากนี้เนี่ยจะมีแต่เรื่องดีๆ
<laughs> ครับ
ถือว่าฟาดเคราะห์อาจจะฟาดแรงไปหน่อย
อืม
แต่ว่า อ้าว
ค่ะ
ขอให้มีเรื่องดีๆหลังจากนี้ต่อเนื่องจากนี้แล้วกัน
ครับ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พี่วินัยภูลสวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมได้ยินจากพี่วินัยแล้วนะครับ พี่วินัยตอบได้ดีที่สุดครับ อย่าไปทำเลยนะครับกับคนพิการครับ สุดท้ายเนี่ยมันแหม ผมว่าได้เงินมาเนี่ยก็เอาไปทำอะไรก็ไม่น่าจะมีความสุขครับ ทั้งหมดนี้คือช่วงเชิญมาคุยนะครับ ช่วงหน้าน้องใบตองครับ มาพร้อมที่จะรับร้องทุกข์แล้วครับ